ผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้ความสำคัญกับบุตรหลานของกำลังพลกองทัพเรือ จึงมีดำริให้หน่วยต่างๆ จัดทำโครงการให้กับบุตรหลานของกำลังพลในหน่วย รวมทั้งเยาวชนในชุมชนใกล้เคียงในช่วงปิดภาคเรียน และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ กรมอู่ทหารเรือ โดยอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือ เห็นว่าปัจจุบันเยาวชนส่วนมากติดเกม ขาดการออกกำลังกาย ประกอบกับหน่วยงานมีกำลังพลที่มีความรู้ความสามารถด้านกีฬาฟุตบอล จึงได้จัดทำโครงการอบรมฝึกทักษะกีฬาฟุตบอล เพื่อสุขภาพสำหรับเด็กและเยาวชนครั้งที่หนึ่ง ณ สนามฟุตบอล อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือ ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนที่มีความสนใจกีฬาฟุตบอล ได้เข้ารับการฝึกอบรมทักษะในการเล่นฟุตบอลได้อย่างถูกต้อง โดยได้ทำการประชาสัมพันธ์โครงการให้กับบุตรหลานของกำลังพลและชุมชนในพื้นที่โดยรอบ ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี มีเยาวชนสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบ คน การจัดทำโครงการครั้งนี้ อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนได้นำทักษะการเล่นฟุตบอลที่ได้นำไปต่อยอดพัฒนาฝีเท้าของตนเองให้ก้าวสู่การเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพหรือติดทีมชาติในอนาคต
ให้บุตรหลานของข้าราชการกำลังพลหน่วย รวมถึง เยาวชนในพื้นที่บริเวณโดยรอบได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั้น อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือจึงได้จัดทำโครงการอบรมฝึกทักษะการกีฬาฟุตบอลเพื่อสุขภาพสำหรับเด็กและเยาวชนรุ่นที่หนึ่งขึ้นมา
ช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้พบปะกับเพื่อนใหม่ ๆ ได้เห็นเขามีความสนุกสนานและรอยยิ้ม ก็รู้สึกดีใจที่เด็กๆมีความสุขค่ะ
ขอขอบคุณอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือ และโค้ชทุกท่านที่จัดโครงการดีๆ แบบนี้ทำให้ผมได้ฝึกทักษะการเล่นฟุตบอล และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอม วันนี้ผมสนุกมากเลยครับ ขอบคุณครับ